มาครับเกมนี้เราจะมาเล่นเซตที่โหดที่สุดของเรียวมะกัน เข้าทีเดียวตายนะ โคตรแรง เซตนี้เนี่ยผมได้ มาตอนสมัยไต่กอครับ จากเรียวมะเม็ดส้มที่ชื่อต้านะ เดี๋ยวเราจำลองเล่น เซตนี้ใน rank นี้กันก็เป็นเซตตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องเจอใครเนี่ย โอ้ผมเจอกับโอเมนด้วย ทีมเขานี่สองจับเลยเนี่ย แล้วก็คลิปนี้นะครับเป็นการ collab กันระหว่างผมกับเวอร์ชาแนลด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคเข้ามาเกมแล้วละครับ มาถึงก็ซื้อรองเท้านะครับ แล้วก็อัพ skill 1นะครับ เราต้องเข้าเลนให้ไวที่สุดนะ
Prepare to engage.
จากนั้นก่อน 20 วิเนี่ยเราสามารถขายของทิ้งได้นะครับ โดยที่ไม่เสียตังค์นะ แล้วก็จะซื้อเป็นดาบก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อเป็นรองเท้าก็ได้นะครับ แต่ในเกมนี้เราชนเลนกับโอเมนเราก็จะใช้รองเท้าละกัน ต้องทิ้งระยะกับเขาหน่อยนะครับ พลังแฝงตามหน้าจอนี้เลยนะครับ อาจจะเปิดแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็ใช้รูนจอร้อยนะครับ โอเมนนี่เขารอสีเนี่ยเล่น safe มากเลย <laughs> ติดเป้ามากเลยเพราะงั้นขอมังกรแล้วกันครับ ต้นเกมเราต้องหาเล่นเยอะๆเนี่ย key point การกดโอเมน ผมจะต้องสี่ก่อนโอเมน แล้วก็อ้อยเขาจบเลนบนด้วยเพราะงั้นผมจะเข้าไปแท็กกลางนะ
Enemy tower.
ขอแท็กหน่อยนะครับผม ตัดกับเขาเลนครับ เฮ้ย แล้ว โอ้โห อารัมไปฆ่าติมี่ เอาเราอ้อยตาย
Slayer Lane Tower is under
<laughs> โอ้เกมโคตรมีกลิ่นเลย แหมวางแผนซะดี นั่นนี่มีคนในพุ่มนะครับ บัมมันหาย ผมไม่ฟิกนะ โอเมนตะกี้ยังไม่สี่นะครับ มาตรงนี้เต็มวงเลย ตัดได้ตัดเลยนะครับ โอ้มาสอง ไปครับลุย
Is not ready.
เฮ้ยเขาสี่โอ้รอดไปเนี่ยเฮ้ยน้องงง
Dragon and Slayer have appeared.
<laughs> รอดเฉย ตรงนี้เราเห็นตำแหน่งนาคอสนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะ เอาวังกรต่อนะครับ โอ้แล้วทีมเราไปแถวแถวป่าเขาเนี่ยลองเดินตามดูครับเผื่อฟุก ไปเก็บแพ็คคิวด้วยไม่ใช่อะไร
An ally has been defeated.
โอ้ตีมีไตอีกแล้ว แต่คิกซี่น่าโดนมากเลย ไปครับลุย
An enemy has been defeated.
ขโมยเร็วมานะครับตีธรรมดานะครับ
You have defeated an enemy.
ท่าสองแล้วตามด้วย ulti นะ อย่าไป ท่าสองแล้วตีธรรมดาแล้วตีนะครับจิ้มไม่ทันนะครับ แล้วก็พยายามกดแบบขโมยไว้ด้วยนะ ตอนนี้ทีมเราเงินนำอยู่1,100นะเนี่ย ส่วนผมก็ค่อนข้างรวยนะ โอเมนนี่มันขึ้นมานะครับสอยมังกรกัน เดี๋ยวเพิ่งไปทราบโอเมนนะครับ โอเมนนี่เรา1-1ไงก็เอาเขาไม่ค่อยตาย <laughs> เรื่องไฟไว้นะตัวเราแพ้นะครับ หาตังค์มากัน คิกซี่นี่เดินหน้าโดนมากเลยเนี่ย เฮ้ยแล้วอ้อยทนไม่ไหว โอเคครับเปิดให้ก็ดีครับขอละกัน
You have defeated an enemy.
อันนี้เราจะไม่เปิดก่อนนะครับเพราะไม่รู้ว่า เพื่อนจะเข้าหรือเปล่านะ
An enemy has been defeated.
ครับ ก็อาจจะโดนสวนได้นะให้เพื่อนเปิดดีแล้วนะครับ
The iron defense line has disappeared.
ไอเทมที่แรกที่เราออกคือจะเป็น Broken Spear นะครับ
Send in the ballista.
ไม่ต้องเน้น cooldown มากเน้นเอาแบบชุดเดียวให้มันแตกแรงๆก็พอ
An enemy has been defeated.
โอ้นาคอยเข้าบน รับบนอย่างครับตรงนี้ นา คอสเลยประมาณ 3,000
Dragon has been defeated.
ไปครับลุย
Our Slayer Lane tower is under attack.
โอ้โหแต่ได้ไม่ติดพลังแฝงระเบิด คูลดาวไม่ทัน เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับ เฮ้ยโอเมนโอ้โห ใจเย็นนะครับรอสองทั้งหมดก่อน <laughs> เรียบร้อย นี่ขนาดเงินผมนำมาเนี่ยโอ้โหโดนจับไปทีจะตายเอา เราอย่าไปจ่าย skill หมดตอนเขากดท่าสองอยู่นะครับดึงเวลาออกมามั่งสำคัญคือต้องใจเย็นๆนะครับ
An enemy has been defeated.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบสกิลอะไรสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Enemy has been defeated.
ตอนนี้rank สูงนี่หยิบเรียวม้ากันเกือบทุกเกมเลยนะครับ
An ally has been defeated.
เรียวม้า เยน่า 2ตัวนี้เนี่ย ฮิตมากเลย
Your team has destroyed a tower.
เรียวม้ามันหยิบมาชนฟอร์เรนได้ด้วยนะครับ
An enemy has been defeated. Suit you? An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พอเมนตายทีนี่เงินไหลเนี่ย ฟาร์มยาวๆแล้ว ตอนเลนล่างครับ carry เราตายอยู่ เดี๋ยวชิ้นต่อไปขึ้นดับแดงเลยนะครับ
Slayer has been defeated.
หลายคนคงสงสัยเอ้ยเรียวมาเซตนี้มันไม่บางไปหรอครับ คือ เรียวมา full damage มันคือศาสตร์และศิลป์ของเรียวมาครับ คือเรียวมาถ้าจ่าย skill ชุดหนึ่งแล้วไม่ตายก็อาจจะโดนสวนตายได้นะครับ เพราะงั้น damage สำคัญมาก
Your team has destroyed a tower.
ผมไปเจอเม็ดส้ม มาชื่อใหญ่ๆป้านะครับ โคตรตึง <laughs> ได้เรียนรู้เยอะเลยครับ
Enemy has been defeated. Double kill.
ตอนนี้ออยเริ่มคังแล้วเนี่ย
Our Slayer Lane tower is under attack.
รอดักคลิปนิดนึงครับ พยายามยืนอยู่แถวๆกำแพงไว้นะครับ จะได้แบบมีทางหนีด้วยนะ ไม่งั้นเราไปยืนแบบ อยู่กลางเลนอะไรอย่างเงี้ย มันจะ หาจังหวะหนีลำบากนะครับ เพราะเรียวม้าเวลา skill หนึ่งแล้วมันชิ่งกำแพงเนี่ยมันจะหมุนได้2รอบนะ เพราะงั้นตัวต้องพยายามแบบอยู่ตรงมุมที่แบบมันสามารถใช้ skill ต่อได้ตลอดเวลาเนี่ย แล้วตอนนี้อ้อยรับเลนล่างนะครับเราก็ต้องไปรับเลนบนนะครับ ไม่ต้องเร่งตัวเองเกินไปนะมีโอกาสได้บวกก็บวกนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นคือทำเลนอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน เราจะได้รวยด้วยนะครับ แล้วเวลาต่อยแพ้ไฟมามันก็จะไม่เสียเปรียบเราอาจจะไม่เสียป้อมไม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นาคอที่ไม่ยอมแพ้จะสอนอย่างเดียวเลยเอาเรื่องจัด เราเวลาว่างกว่านาคอสอยู่แล้วครับ <laughs> ถ้าเขามาติดกับเรานี่เขาก็จะฟาร์มช้าลง
Dragon and Slayer have evolved.
แต่นาคอสก็รวยนะเงินอันดับหนึ่งของทีม นู้นเลยนะครับ
Cannoneers have spawned.
โอเมนนี่ถ้าเขาไม่กด skill 2นะผมจิ้มไปทีนี่แบบเลือดเขาหายเยอะเลย
On my way. Rally!
ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้โหโรมจะยัดอย่างเดียวเลย
Dark Slayer has been defeated.
ตอนนี้ไปด้านล่างครับนาคอสด้านล่าง
Dark Slayer has been summoned.
ตอนนี้ทีม เขา คนตรงๆไม่ไหวครับ ก็เลยต้อง split push ตอนนี้เงินทีมเรานี่นำอยู่ 6,000 เลยนะครับโอ้อะไรแบบมันดีมากเลยเนี่ย
Keep an eye on Team.
An enemy has been defeated.
แล้วก็เรื่องดาวตัวมีตีมี่คุมอยู่อารามจับก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ชุบได้นะครับ ถ้าเล่นกับตีมี่ตอนนี้ก็ปลอดภัย เงินนำด้วยอะไรก็ง่าย แต่เชื่อเถอะว่าเกมนี้ถ้าดูยาวๆได้เห็นอะไรเยอะเลยครับ
Attack the enemy tower!
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Does this suit you?
อยากเข้าล่าง มีตีมี่อยู่นะครับไม่ต้องกลัวนะ
Onslaught.
โอ้แต่รอดยาครับมาเยอะเกิน โอ้โหเรียบร้อยครับแต่ได้บน
Ally has been defeated. Shut down.
บางครับเกิดอะไรครับลืนต่อ โอ้แล้วเลนบนโอเมนดันมา เฮ้แต่เราเล่นโล ไปครับลุย โอ้โหนา คอส
You have defeated an enemy.
เราไม่จับก็ตายนะ
Holy Dragon has been defeated.
<laughs> จับก็ ตายไม่จับก็ตาย
Our Slayer Lane tower is under attack.
Bloodbath.
โอ้คุณเวอร์เอานาคอสได้ ด้วย
Your tower has been destroyed.
ถึงจะ
An enemy has been defeated.
พิกซี่โล ตรงนี้โอ้เสียดาย ถ้าเอาได้นี่เกมจบเลยนะ <laughs>
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอเคครับตอนนี้ได้2 ป้อมครับ กลางกับล่าง ตอนนี้เล่นโลครับเดี๋ยวถอยกัน ตัดให้หมด ตอนนี้ของแต่ละชิ้นนี่อย่างบางเลยเนี่ย <laughs> full damage ของแท้ คือการออกของแบบนี้เนี่ยมันจะมีแนวคิดประมาณว่า ถ้าหากเราสามารถ เปิดเขาได้ก่อน แล้วสามารถฆ่าเขาได้โดยที่เขาไม่ได้สวนเพราะงั้นเราไม่ต้องออกของป้องกันก็ได้จะมีแนวคิดประมาณนี้ซึ่งเรียวมะเป็นตัวที่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับคือเปิดเขาก่อน burst เขาตายก่อนอะไรเงี้ย โคตรแรง
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
flicker มีนะครับ
Double kill.
แผ่นหน้าจะโดน nerf ไหมเนี่ย <laughs> เรียวมะ buff damage มา5หน่วย
Dominating.
โอ้เอลสู เซตเดียว ทีมเขาอะเอลสูกับ นาคอเล่นดี
Our middle lane tower is under attack.
ตอนนี้ทีมเขาตายไป3นะครับอ้อยมี ulti แต่ว่ามีเลือดอยู่ติมี่มี ulti นะจริงๆ fight นี้จบได้นะครับ เวลาเหลือเฟือเลย
The night is young.
แต่พออ้อยไม่เล่นก็ถอย ตอนนี้ทีมเรานี่เงินนำ10,000เลยนะ10,000เลยนะครับ <laughs> นำโคตรเยอะเลย12 นาทีเงินนำ10,000
Dark Slayer has been defeated. Dark Slayer has been summoned.
หาตังไปเรื่อยๆนะครับ ทำ wave ทำ object หาตังไป ตอนนี้พยายามอย่าตายนะตายนี่ เสีย shutdown ด้วยนะครับ และตอนนี้ดาถูกปล่อยทางเลนบนนะครับ โอเมมารับเลนนะ ผมเห็นโอเมหลายรอบเขาชอบดันแบบดันมาลึกๆอะเดี๋ยวดักนิดนึงดักโอเมนิดนึง เรามีก่อเกิดแล้วเราสู้โอเม1-1ได้นะครับ เดี๋ยวดันมาอีก wave โอ้มีคน donate เข้ามาขอบคุณครับผม
Shut down. Shut down.
โอ้แล้วเลนบนอะไรครับนั่น
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
เราเป็นเรื่องเฮ้ยเงินนำ10,000นะ
An ally has been defeated.
เอาแล้วตายหมดเลย โอ้แย่แล้ว ในเอลโซโอ้โหห้าวหาญจัดเรียบร้อย
Onslaught.
นาคอส โอ้โหฟิฟี่
Double kill.
ได้ชัดโชว์อะไรงี้ <laughs> แรงมากนะเซตนี้นะครับ ฆ่าก่อนที่โดนฆ่า <laughs> นี่เขาพิมพ์เวลาให้เลยไปทำไฮไลท์ ตอนนี้อีก33วินะครับก็จะเกิดนะครับ ตอนนี้ก็ขาย รองเท้าทิ้งนะครับแล้วก็ซื้อเป็นลองกิรุขึ้นมา ลองกิรุนี่ใช้ในการลดก่อนนะครับแล้วก็ลด cooldown ด้วยนะครับเวลาเราโดนเดลสูต่อเราจะได้แบบกด ulti ได้บ่อยหาเลือดคืนได้นะครับ มีประโยชน์หลายอย่าง
An ally has been defeated.
โอ้แล้วซาโจว่าโดนอีกแล้ว ซาโจนี่หลังๆนี่ตายคนแรกของ fight ตลอดเลยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เลือดเขาเยอะมาก
An ally has been defeated. Enemy double kill. Legendary! An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เอลซูเกิด ไปครับสตาร์ทสักทีนึง เอาแล้วแทงไม่ถึง
An ally has been defeated.
โอ้เอลสู ย่องมายิง ขอสวยกันครับมีเขียวโอ้
Enemy double kill!
นามูเลย นี่เหมือนมีคนสะใจนะครับเนี่ย นี่ถ้าฆ่าได้คือจบเลยนะ น่าเสียดาย ตรงนี้เว็บเราสวยนะครับแล้วก็ไม่เสียอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้อารามไปจับตรงๆเลยครับ แต่ตัวล่อตัดไปนี่ตุย
Enemy ultimate!
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
แล้วทำไมอยู่ดีมีกินเฉย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ตอนนี้อ้อยทำไว้บนไปแล้วนะครับตัดสินใจกลับมารับนะ ทีมเขาต้องแบ่งคนไปกันบ้านนะครับ เอลสูเสียอันติ
Your tower has been destroyed.
เลือดก๊อตยังเยอะอยู่เอาเอลสูแล้วกัน
Shut down.
ทีมทีตุยเลย <laughs> โคตรเลย เฮ้ยเราพลิกกลับเลยเหรอ โอ้อีซี่มา
You have defeated an enemy.
เคียวก็ไม่พร้อม
An ally has been defeated.
เลย โอ้โห นะตรงนี้คุณเวอร์เข้าตรงกลางโอ้โหนาคอส
An ally has been defeated.
อ่านขาดเรียบร้อย ไปบุกต่อครับซื้อเคียวแล้วกัน จากนาคอนนิดนึงครับมีเคียวด้วยนะ ก่อนบวกเช็คของก่อนนาคอนมีเคียว เอ้าเปลี่ยนไปก่อเกินแล้ว ตัดมา เอาแล้วติดเฉย ไปโดหินเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวหาเอาเลือดคืนกัน น่าจะสักมา2ตัว เฮ้ยติมี่โดนไล่มา
An ally has been defeated.
โหติมี่ตายเลย อารามเลือดโลเนี่ย ไม่เยอะเท่าไหร่เพื่อนเรามาละ โอ้ผมไม่จับ
An enemy has been defeated.
มาได้เปรียบแล้วครับเดี๋ยว กลับรีเลือดกัน
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ เลือดโลแล้ว แล้วสัจวดอะไรครับนั่นโอ้โห
An ally has been defeated.
ใจคอจะวิ่งไป3-1เลย โคตรเถื่อน หลังๆสจวตนี่ตายก่อนตลอดเลยนะครับ แบบนี้ได้ไม่เห็นในไฟขาดเนี่ย ตอนนี้ก่อเกิดผมก็แบบใช้หมดแล้วด้วย เล่นลำบาก
Ultimate!
เอ้าเราไม่ลำบากเฉย
An enemy has been defeated.
ไปครับจบเกมเฉย เขียวยังไม่แตกด้วย
Fire!
โอ้โหแล้วลือเฟกไปเฉย
Shut down!
เอ้าแล้วเทรดได้ด้วย
You have defeated an enemy!
โอ้โหโคตร แรง เอาโอเคครับจบเกมครับ อ่ะเกมนี้ก็เล่นกับคุณเวอร์นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้อยู่ในเฟรมเดียวกันเท่าไหร่ เพราะว่าเราเป็น offlane เกมนี้ก็เอาไปเกมไปนั่งคอน14ดาวไป45ดาวนะครับ เดี๋ยวมานี่มันมี skin ที่เอาใหม่สีแดงผมว่ามันไม่ดีเท่า skin นี้นะส่วนตัวนะ รู้สึก skin จากพีมัน ดูพิ้วกว่าไงไม่รู้อะ โอ้ damage จะมี 32% ก็เซตนี้ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับซึ่งเป็นเซตที่ใช้กันสำหรับคนที่เล่นเร็วมาช่ำๆนะครับแล้วก็กด skill ไวๆนะ แต่ว่าถ้าหากใครที่ยังหาจังหวะเข้าไม่ค่อยเก่งเนี่ย ก็อาจจะเล่นเป็นสาย ไฮบริดก็ได้นะครับกึ่งอึดอะไรประมาณนี้ที่แบบจะมีการออกฟอสเคปด้วยนะครับเซตนั้นก็ดีเหมือนกัน ก็ลองปรับใช้ตาม ความถนัดของแต่ละคนแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ Mindset ขั้น Advanced ก็ถ้าหากมีใครสักคนเล่นได้เราก็ต้องเล่นได้เหมือนกันอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ <laughs> ลองดูครับลองดูครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.